上手に焼けました。
สวัสดีเพื่อนชาว Monster Hunter Rise Monster Hunter Rise Sunbreak ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ นี่ผมเต้ยนะครับ คนดีคนเดิมสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราก็พูดกันในเรื่องของการทำสร้อยนะ talisman แบบใหม่ใน Monster Hunter Rise Sunbreak นั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับ Monster Hunter Monster Hunter Rise หรือ Monster Hunter Rise Sunbreak อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะ และถ้าหากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมรบกวนขอเพื่อนสัก สิบห้า ไลค์แล้วกัน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ และขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกคนทุกครั้งด้วยที่ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอของผมนะครับ ช่วยให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปวิดีโอของผมเยอะขึ้นมากๆเลย ขอบคุณมากนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เล่นกันมาตั้งแต่ใน Monster Hunter Rise นะครับ เกี่ยวกับการสร้างสร้อยเจ้าปัญหานี้หม้อเกลือในตำนานนี้นะครับ ก็เป็นที่ปลดเสียงเป็นเกล้าของเพื่อนๆนักล่าหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมาในภาค Sunbreak เนี่ยแล้วก็ยังตามมาหลอกหลอนเรากันอีกเช่นเดิมนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องของการทำสร้อยตั้งแต่ภาค Rise ก่อนละกันนะครับ แต่ว่าคงไม่แนะนำทุกชิ้นทุกอันนะ
เอาซะงั้น
ผมก็คงจะแนะนำเรื่องของส่วนที่จำเป็นละกันนะครับสำหรับในภาค Rise นะครับ หม้อต้มเนี่ยเราจะปลดล็อกขั้นสุดยอดนะ ขั้นสุดท้ายก็จะเป็นหลังจากจบ quest นาวานะ
お値引き中。
คาเงโร่เนี่ยเขาก็จะเอาหม้อมาให้เรานะครับ ซึ่งไอ้หม้อนี้เนี่ยก็จะเป็นหม้อสองใบนี้นะครับ
始めよう。
ก็คือ Melding Wisp of Mystery นะแล้วก็ Melding Rebirth นะครับ ซึ่งสองหม้อนี้เนี่ยจะทำหน้าที่สองอย่างก็คือ Melding Wisp of Mystery เนี่ยจะใช้ในการสร้างสร้อยขึ้นมาเลยนะครับเนาะโดยจะใช้แต้มทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มต่อหนึ่งเส้นนะครับเราก็ใส่ไปเลยใช้วัสดุชิ้นส่วนของ monster ที่เราล่ามาได้นะครับ อันไหนก็ได้ของตัวไหนก็ได้หรือว่าของชีตไหนก็ได้นะครับ มันจะมีแต้มกำกับอยู่นะเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะต่อหนึ่งการหลอมต่อหนึ่งชิ้นนะครับ เราใส่ไปเกินก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ผมทำให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วเรากด confirm เลย
行くぞ。
นะครับทึบใช้แต้ม ห้าร้อย แต้ม แต่นะครับ มีระบบใหม่ขึ้นมาก็คือเราใช้ตัวนี้ด้วยนะ mp accelerant นะครับ ก็คือ melding pot accelerant ก็คือการเร่งการหลอมของ melding pot นั่นเองครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครมีนะก็ให้ใช้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีมาใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วนะ แล้วก็จะได้skip ข้ามไปเลยนะนะครับ มันก็จะเสร็จเลยนะ ข้อดีของมันคือเราทำเสร็จปุ๊บเสร็จเลยนะครับ แล้วเราก็รับสร้อยมานะ
完成。
เกลือครับเกลือเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรมานะโอเคนะครับส่วนต่อไปตัวของ Melding Rebirth นะครับไอ้ส่วนของ Melding Rebirth เนี่ยเขาก็จะใช้สร้อยที่เราเคยหลอมมาได้แต่มันสร้อยมันเกลือนะสร้อยมันคุณสมบัติไม่ดีนะฮะเราก็จะใช้มาหลอมใน Melding Rebirth ตัวนี้นะครับ ก็เลือกใส่ไปได้เลยครับให้ครบ ยี่สิบ เส้นนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะเพื่อนเพื่อนที่ไม่ได้หลอมสร้อยมาเนี่ยก็แนะนำว่าอย่างเช่นตัวนี้ของผมเนี่ยผมไม่ได้หลอมสร้อยมาไว้เยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ยังไงผมก็กะว่าจะมาหลอมเอาหลังจากได้หม้อขั้นสุดท้ายหลังจากจบบอสหลักของ Monster Hunter Rise Sunbreak ก็ท่านเพื่อนมีสร้อยน้อยนะยังไม่มีสร้อยใช้ก็สามารถหลอมมาระหว่างทาง Sunbreak ก็ได้นะครับจะได้มีสร้อยไว้ใช้นะอันนี้สำหรับภาค Rise ก็จะเป็นแนะนำใช้เป็น Melding Wisps of Mystery นะครับและถ้าเพื่อนมีสร้อยที่มันต่ำกว่า rare เจ็ดมากๆเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันรกคลังและเพื่อนๆก็ค่อยเอามา หลอมใน Melding Rebirth นี้ก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งพอเราหลอมแล้วก็ใช้ตัว เอ็ม พี หรือ Melding Pot Accelerant เนี่ยในการข้าม Quest ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือหมวดแรกนะของภาค Rise นั่นเองนะ
ご利用どう
แล้วก็ในส่วน melding pot ต่อมานะครับเพื่อนๆ
さあさあ、
ก็เหมือนเดิมครับ
特売日だよ。
<laughs> มันก็จะปลดล็อกนะไอ้ตัวนี้หลังจากเราผ่านตัวบอสสุดท้ายของ
ちょっと緊張。
Monster Hunter Rise Sunbreak นั่นเองนะครับผมจะบอกเป็นตัวอะไรแล้วกันแต่ว่าหลังจากเราจบบอสสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวโอโบโรเนี่ยหรือพ่อค้านักต้มตุ๋น <laughs> นักต้มตุ๋นสร้อยของเราเนี่ยเขาก็จะเอามาให้เราได้ใช้นะครับซึ่งก็จะเพิ่มมาสองหม้อด้วยกันนะนั่นก็คือตัว Melding Anima นะครับแล้วก็ Melding Reincarnation นะ ลักษณะการทำงานเหมือนกันเลยครับก็คือไอ้ Melding Anima เนี่ยก็จะใช้ชิ้นส่วน นะครับของต่างๆที่เราล่ามาได้เช่น melding pudding melding honey นะครับหรือว่าจะเป็นชิ้นส่วน monster ที่เราล่ามาได้นะครับโดยคะแนนในการใช้ก็จะเพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะจาก melding wisps นะครับเป็นสองร้อยแต้มต่อหนึ่งเส้นนั่นเองนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างกันก็เติมเข้าไปเลยนะเรามีอะไรถึงแล้วก็เติมไปเลยครับเพื่อนๆชึบ อ่ะผมจะต้มแล้วกันนะต้มเล่นๆเนี่ยต้มเล่นๆซึ่งในหม้อนี้เนี่ยก็จะใช้ได้เฉพาะ ของที่เป็น Master Rank เท่านั้นนะครับของที่เป็น High Rank เนี่ยจะใช้ไม่ได้เลยนะนะครับ แล้วก็เราก็รวมกันให้ได้สองร้อยแต้มนะครับแล้วค่อยกด Confirm ผมแนะนำเหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆมี Melding Pot Accelerant เนี่ยเราก็สามารถที่จะกดใช้ไปได้เลยนะฮะก็ไม่ต้องกลัวว่าเปลืองนะเพราะมันจะมาใหม่เรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะเพราะเราเดี๋ยวผมจะบอกวิธีหาด้วยเลยกันนะไอตัว melding pot Accelerant เนี่ยนะครับโอเคเสร็จแล้วพอเราหลอมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาได้เลยครับเอากลับมาเลยดูซิมีอันเทพไหม
出来上がりだよ。
เฮ้ย มีวิกมาหนึ่งอันแต่ก็ไม่เทพเท่าไหร่นะ แต่เราก็เก็บไว้หมดแล้วกันนะครับเพื่อนก็ต่อมานะฮะตัว melding pot Reincarnation เนี่ย จะคล้ายๆกับตัว Melding Rebirth นะของในตัวสุดของ Rise ครับ ตัวนี้เหมือนกันเลย แต่ว่าข้อแตกต่างของมันก็คือมันจะใช้สร้อยเนี่ยที่มีความ rarity ของมันก็คือต้องมากกว่า แปด ขึ้นไปนะครับ ถึงจะสามารถหลอมได้นะ โดยข้อจำกัดมันคือจะใช้ทั้งหมด สิบ เส้นนะครับ ไม่เหมือนในตอน Rise Melding Rebirth นะครับอันนั้นใช้ถึง ยี่สิบ เส้นเลยนะ อันนี้คือเราใช้ rare แปดเนี่ย สิบ เส้นผมกดที่ดูกันกดเล่นๆ เพราะว่าตอนนี้สร้อยก็ไม่ได้มีดีๆ มากเท่าไหร่นะฮะก็กดไว้ก่อนแล้วกันนะ จัดเลยแล้วกันนะฮะให้เพื่อนเพื่อนดูนะนะครับ สิบ เส้นนี้เราก็ confirm นะครับ
よし、やるぞ。
แล้วเหมือนเดิมครับ ถ้าเรามี melding accelerant เนี่ยแล้วก็ใช้เล่นๆไปเลยฮะไม่มีปัญหา แล้วก็หยิบมาได้เลยนะ อ่าดูซิมีอะไรเทพขึ้นไหมเหมือนเดิมฮะ แต่เราก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายังไงก็ตามเราก็จะเก็บสร้อยพวกนี้ไว้นะครับแล้วเพื่อที่จะได้เอามาหลอมใน melding reincarnation ของหม้อขั้นสุดใน Sunbreak นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ผมแนะนำก็คือเป็น melding enema นะ น่าจะ work มากกว่านะครับ ก็ฟาร์มใน Monster Hunter Rise Sunbreak ฟาร์มใน Master Rank ชิ้นส่วนเหลือๆก็อย่าลืมเอามาทำสร้อยแล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆส่วนต่อมาก็จะเป็นบอกกับเพื่อนว่าการหาพวกชิ้นส่วนพิเศษในการหลอมที่ได้คะแนนเยอะๆนะครับที่เพื่อนเห็นเนาะอย่างเช่น melding honey melding accelerant อันนี้พวกนั้นนะฮะหรือ melding pot accelerant ตัวเร่งปฏิกิริยาก็เพื่อนๆสามารถหาได้ที่ Argosy นะครับ มันก็จะมีการปลดล็อกตั้งแต่เราขึ้นมาใน Monster Hunter Rise Sunbreak เลยนะ เพื่อนๆก็มาที่ Order Item นะครับ กด Trade Request นะ แล้วก็เลือกของที่เราอยากได้เลยนะครับ อยากได้อันไหน เราอยากได้ลำผึ้งเราอยากได้ Thunderbug เราอยากได้ Flame Bug เราก็ใส่ไปเลยครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมตรงนี้คือ อย่าลืมใส่ Backroom Deal เพื่อนเห็นมุมขวานี่ไหมผมขยายให้ดูแล้วกันนะ อันนี้นะครับ เพื่อนๆดูเงื่อนไขของมันหรือของแถมที่ได้มานะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี Locket Treasure Chest นะครับ ก็คือกล่องสมบัติลับเลย <laughs> อันนี้ก็มีของให้ทำนะครับ ของกล่องสมบัติลับถ้าได้ถ้าดีก็จะมีของให้เราทำนะ ของให้เราปลดล็อกด้วยนะครับ ก็มีโอกาสได้นะ ตัว mp accelerant ก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาในการหลอมที่สามารถข้ามขั้นตอนแล้วก็หลอมเสร็จได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมาโผล่ในนี้ด้วย แล้วก็ melding pudding นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนที่มีค่าคะแนนเยอะนะครับ ที่จะโผล่มาใน Argosy ให้เพื่อนๆได้เก็บไว้ใช้หลอมสร้อยด้วยเองนะเพื่อนๆก็เวลาฟาร์มเวลาอะไรก็อย่าลืมมากด Argosy ด้วยแล้วกันนะครับไม่งั้นเสียดายนะ อย่าลืมมาแล้วกันนะครับ อันนี้ผมฟาร์มไปแล้วนะครับ ส่วนไอ้ตัว melding pudding หรือ melding อ่า melding pot accelerant เนี่ยแล้วก็จะดูได้ในกล่องแดงแล้วนะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ อยู่ใน Manage Item นะครับเพื่อนๆมาดูที่ Transfer Item แล้วกัน มันจะอยู่แถวท้ายๆเลยนะ Melding Accelerant นะก็คือตัวเร่งปฏิกิริยาของ melding pot นะครับ ที่เราได้จากส่งแมวไปหามา <laughs> มันหาได้ไงวะ แล้วก็ไอตัวนี้เหมือนกันนะครับ melding pudding อ่ะที่เรามีโอกาสได้เหมือนกันจากตัวโกซี่นะครับ ก็อย่าลืมทำด้วยแล้วกันนะครับ น่าช่วยเพื่อนหาสร้อยได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะ โอเคเพื่อนสำหรับเซตนี้ผมก็จะใช้ในการฟาร์มชิ้นส่วนนะในการเอามาเอามาฟาร์มเอามาลงไห <laughs> เอามาลงไหกับคังเอโร่กับโอเวอโร่นะครับ ว่าจะไปยังไงเพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะสำหรับเซต skill ที่จำเป็นก็แนะนำเป็นอาวุธเป็นค้อนขลุ่ยนะครับ ใส่ skill Earthshaker นะ แล้วก็ชุดเกราะเนี่ย แนะนำให้มี skill โรดิโอไว้นะครับ เพราะเราจะขี่นะ Master Mount นี่ไง Master Mounter นะฮะโรดิโอนั่นเอง มีไหม เรามีไหมปึ๊บมีเราฟาร์มได้ ใช้แค่ skill เดียวนะเพื่อนใช้ Aknosom Feather Plus นะครับ ก็คือขนนกร่ม สองชิ้นนะ ของ High Rank แล้วก็ Aqua Glow Jewel อันนี้ก็คือแถมของแถมง่ายๆให้เพื่อนฟาร์มได้เลยนะ เอามาอันเดียวพอนะฮะ แล้วเราก็ set up ใส่ อันนี้แล้วกันใส่ค้อนขุยนี่แหละนะฮะ ที่เราใช้อยู่โรดิโอค้อนขุย จริงๆค้อนขุยมันใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็มี skill Earthshaker ที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยขึ้นขี่มอนได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราไปเลือก quest ครับเพื่อนๆ
はい、
quest ไหนดี
受付いたします。
ถ้านำ quest ก็คือเป็น quest ที่มีมอนอยู่ในนั้นเยอะๆนะฮะ จะดีที่สุดนะ เอาล่ะ เราเลือก quest กัน
特別のクエスト、ご確認くださいませ。
สำหรับ quest เราก็จะไปที่ quest Master Rank นะครับ ที่ monster เยอะๆนะ
クエストリストを開きますね。
ผมจะเลือกเป็น quest Ultimate Fight แล้วกัน เพราะว่าชิ้นส่วนของ Rajang เนี่ย ก็มีแบบคุณค่าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็โอเค อันนี้แล้วกัน
どうかお気をつけ。
เดี๋ยวผมจะรีให้เพื่อนๆดูแล้วกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการหาชิ้นส่วนนะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำตามดูกันได้นะครับ แบบถ้าใครไม่อยากตีมอนแบบจนจบ แบบไปเสียเวลาเยอะก็ใช้วิธีนี้ลองดูได้เหมือนกันนะครับ อันดับแรกนะเพื่อนหลังจากลงมาที่ quest นี้เพื่อนๆกดไปที่ตัว Action Bar นะ ให้เลือก Snip M out นะครับเพื่อนๆกดไปหาที่ Ruby White Bug แล้วก็ Golden White Bug นะเดี๋ยวผมพาทำแล้วกันนะนะฮะมีกี่จุดเนี่ยสามจุดนะ โอเค เดี๋ยวไปตามเส้นทางแล้วกันนะครับ วิธีการเลือกนะเพื่อนๆให้เลือกขี่ monster นะที่ไม่ใช่ monster หลัก ที่เราต้องล่าก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาทำเดี๋ยวผมพาทำตามมาตามมานะเราไปหา Golden White Bug ก่อน น่าจำได้อยู่แถวนี้ อ่านี่ไง Golden White Bug นะฮะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
容赦せぬぞ。
น่าได้แล้วนะครับ ง่ายๆเลย easy เพื่อนไหมเราได้ skill โรดิโอมาใช่ไหมเรามี Rajang นี้สองตัวแล้วก็ไปเลยไปหา Rajang กัน วิธีการนะฮะ มันจะได้ชิ้นส่วนสูงสุดต่อตัวเนี่ยห้าชิ้นนะเพื่อน โอเค เราตีสามครั้งก็พอปึ๊บหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ย สอง แล้วก็ สามนะฮะ แล้วเราก็ชนเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปขี่ Rajang ก่อน เพราะ Rajang เนี่ยมัน drop ได้แค่ห้าชิ้นต่อตัวนะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ มา ไม่ต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ โอ้ โอเคครับเพื่อนเสร็จแล้วเอาล่ะวิธีการของเราคือเราจะเพ่นแนบแล้วนะฮะ เก็บของให้หมด มันจะประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้นนะเพื่อนนะ นะฮะโอเคเราลงมาข้างล่างครับเก็บของ ฮึบ ฮึบ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอเคเพื่อนหลังจากเราเก็บครบแล้วนะฮะเพื่อนทำไงต่อละเพนสิฮะเราอยู่ต่อทำไมล่ะกด return quest นะครับเพื่อนอย่ากด abandon นะ เอาโหล แตก ไม่เป็นไรฮะเราผ่านจุดประสงค์เราแล้วเราได้ชิ้นส่วนของ Rajang มาทั้งหมด สิบชิ้นนะครับนี่สิบชิ้นนี่คือเหมือนเราเท่าเข้ากับ เราล่า Rajang หนึ่งตัวเลยนะแต่เราใช้เวลาแค่ไม่ถึงห้านาทีนะครับเราก็กลับบ้านเลยทีนี้ อันนี้เป็นเป็นทริคนะเพื่อน จะทำตามไม่ทำตามก็ได้นะ เอาล่ะทีนี้เรากลับมาแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปหาโอโบโรครับ แล้วก็เอาผลประกอบการเราให้โอโบโรนั่นเองนะ Melding Anima เราไปดูชิ้นส่วนของ Rajang นะฮะนี่ไง Rajang Hard Fang เออนี่ไงชิ้นส่วน Rajang ครับ Rajang Hard Claw Rajang Hard Fang แล้วก็ใส่ไปเลยครับชิ้นละหนึ่งร้อยเลยนะชิ้นละหนึ่งร้อยแต้มนะครับ ในตัวในอีกของ Rajang Rajang Hard Claw ใส่ไปแล้วสิบชิ้นนะนี่ไงเพื่อน Rajang Wild Pelt อีกใส่ไปอีกครับ เกินละนะครับจริงๆเพื่อนใส่ของตัวอื่นก็ได้นะที่มันได้แต้มไม่น้อยช่วงสี่สิบชิ้นสี่สิบแต้มเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนเพื่อนก็หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณห้า ห้าหกนาทีนะครับก็ได้ชิ้นส่วนของ Rajang มาแบบ เก้าถึงสิบ ชิ้นเลยนะครับก็เหมือนกับเราล่า Rajang รอบหนึ่งเลยนะนะครับได้หลอมมาหนึ่งหลอมเลยนะ โอเคลองหลอมดูแล้วกันว่าเราจะได้ไหมนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับใช้ melding pot accelerant ไปเลยนะครับถ้าเรามีนะ เสร็จแล้วนะโอเคดูซิได้ไหมของดี นะครับ อ่า ของดีอุ้ยได้แท็กสามมาเลยเหรอ ของดีดีกว่า อ่า เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ และนี่นะครับก็เป็นวิธีการใช้นะ melding pot ของ Monster Hunter Rise Sunbreak นั่นเองนะครับ ท่านเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะพลาดคลิปใหม่จากเรานะสำหรับเพื่อนที่อยากพูดคุยนะ อยากคอมเมนต์ อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับ ผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี community นะของ Monster Hunter นะครับ ที่เป็นเพจของเราและเพจของเราก็คือ toeyginn นะครับเพื่อนก็สามารถแวะเวียนไปเยี่ยมชมกันได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีข่าวสารของ Monster Hunter นะครับให้เพื่อนได้ติดตามได้ update ตลอดนะครับ ก็ไปพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับ อยากให้ทำคลิปแบบไหน อยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำมาได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้ยนะครับ ลาไปก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปวิดีโอตัวหน้าครับผม Happy Hunting ครับ
まさにあのランキメラトデカフトエアミエレティアエフレア。